โอ้ยหกลงคีย์บอร์ดพอแล้ว หิวก็หิว อ่า สวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับ เคน
สวัสดีครับ
ถ้าสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
เราจะมอนิเตอร์
เฮ้ย ชีวัว
อ้าวเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อยว่าวันนี้มาทำอะไรครับ
จะมาหาเซนเทสครับ
คืออะไรอะลูก แล้ววันนี้น้องเคนจะมาเล่นเกมอะไรครับ
โรบอกครับ
เกม Roblox หรอ
ใช่ครับ
เสียงมาแล้วลูก แต่เสียงเคนเบาๆอ่ะ เสียงเกมดังแต่เสียงเคนเบาไปหน่อย เดี๋ยวพ่อปรับไมค์ให้นะ พ่อปรับเสียงไมค์ให้นะครับ
พ่อทำไม
แป๊บหนึ่งนะลูก ไมโครโฟนอยู่ไหน
พ่อครับจะเอานี้ออกให้เคนสักทีได้เปล่า
อะไรลูก ปิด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  get
เคนจะเรียกว่าเคนเป็นตัวไหน
อ่ะฮะพ่อปรับให้เคนละ ไหนลอง น้องเคน
อะไรครับ
เกม Roblox มันเป็นยังไงเหรอลูก อ๋อเสียงดังแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ลองเล่นอยู่เนี่ย ก็ลองเล่นว่าดูซิว่ามันเป็น
มันเป็นยังไงอะเกมเห็นมีเหมือนมีให้เลือกข้างในอีกมีหลายเกมเลยใช่ไหม
ใช่
ทำไมน้องเคนไปกระโดดเหย่งๆอยู่งั้นน่ะลูก
ก็แค่นั้นมา
น้องเคนเล่นก็ต้องคุยกับคนดูด้วยนะ วันนี้มีทั้งเสียงเกมเสียงเคนชัดเจนดีมากเลย
เล่าหน่อยสิครับว่ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ่ะคุยกับแม่นะ เดี๋ยวแม่จะถามนะ
อืมไม่ได้
พ่อกินรอโอเค
รถหัวหน้าฆ่าตายเลย
เอาละครับ
หัวหน้าฆ่าตายเลย แม่ช่วยมาเติมซอสมะเขือเทศได้ไหมครับ
ได้ครับ โอ้ stream ไปกินไปเลยเหรอครับเนี่ย ได้ครับ
เสียงเพลงน่ากลัวจัง
หืมเสียงเป็นแบบไหนหรอ สตรีมเมอร์กินอะไรอยู่ครับ
กินข้าวครับ
กินสเต็กไก่เหรอครับ
นะครับ
กินไปเล่นไปเลยไม่ค่อยมีเวลาคุยกับท่านผู้ชมเลยนะ
แค่นอนชั้นสองดีกว่า
นี่เป็นตัวอะไรครับเนี่ยเลือกตัวอะไรมา
มันมีตัวนี้ให้กันนะ
ไม่มีผมเลยเหรอครับเนี่ย อุ๊ยทำไมมีเลือดด้วยอะคะเมื่อกี้
ไหนเดือด
เป็นสีแดงๆอะ
แล้วไหน
ใช่เลือดหรือเปล่าตอนที่เคนเลือกหน้าจอเมื่อกี้เลย หรือว่าแม่ดูผิด เนี่ยใช่เลือดปะ
นี่คน
ไม่ใช่
โบโซ
แม่ดูผิด แล้วตอนนี้กำลังเดินไปไหนล่ะครับ
ก็จะมาทำเรื่องนี้
ต้องทำอะไรบ้างครับในเกมนี้ ต้องเก็บของไหมครับ
ไม่ต้องครับแค่เดินไปเดินมา
เดินไปเดินมา แล้วมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างอะครับในเกม มีเกมให้เล่นไหมครับ
มานั่ง ทำไฟร้อนๆบ้างดีกว่า
เขาเรียกนั่งผิงไฟ
นั่งผิงไฟบ้างดีกว่า
เปลี่ยนตัวแล้วเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนครับแค่รู้ว่าเขาเล่นไง
อันนี้ไปดูคนอื่นเล่นเหรอครับ แล้วตัวเคนไปไหนแล้วอะครับ
มันแค่ร่าง หนึ่งให้
นั่งพักอยู่เหรออ้าวมีเพื่อนมานั่งเป็นเพื่อนด้วยอะใครอะ สงสัยเล่นไม่เป็นเหมือนกันแน่เลยอะมานั่งพักด้วยกันเนี่ย
ไม่เห็นอยากลองนะ นี่แค่อยากนั่งพักนี่ครับ
นะคะเหนื่อยเหรอคะ
ใช่
เดินในเกมนี่ยังเหนื่อยเลยเหรอคะเนี่ย
นี่ครับ เอา
หน้าตาตลกจังเลยอ่ะนะ
นี่ไงโบโซ
เฮ้ยน่ากลัว เราจะไปทำอะไรกับเขาล่ะ
นั่นคือ คุณที่อยู่ในเกมนี้ครับ
อืม
มีเชฟ เชฟ เชฟเชฟทำอะไรอยู่เชฟ
กินแครอทด้วยนะครับ ฮัลโหลฉันอยู่นี่รอเธอกินอยู่นะจ๊ะ นี่ฉากอะไรครับเนี่ย อ้าว โดดลงกองไฟทำไมล่ะครับ
ก็อยากโดด ไปวิ่งไฟยังหน่อย
โอ้ยอย่างนั้นเขาไม่เรียกผิงไฟแล้ว
จะทำให้ตัวร้อนๆหน่อย นี่ครับบ้านของเคนดูนี่ครับบ้านของเคน
นะครับ
เคนเข้าไปในบ้านให้ดู
มีอะไรบ้างครับในบ้าน
มีเตียงสองชั้น
ไอ้ยา สร้างเองหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้สร้างเองครับเขาไม่มาให้ก็มีดาบอยู่ตรงนี้ให้
อืม
ให้เราหยิบดาบ เฮ้ยต้องโดนอีกแล้วอ่ะนะ
โดนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ What is that?
คุณ ค่าคุณค่า
ฮะ เรื่องนี้มันมีค่ากันด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยถ้าอย่างนั้นเคนก็ห้ามเล่นเกมนี้ห้ามเล่นเกมนี้แล้วสิลูก ไม่ดีนะไม่เหมาะสำหรับเด็กหรอก
ก็เขาหมุนเอาไว้ให้แล้วก็ดูว่าใครต้องเป็น impostor เหมือนกันมังอ้าวอะ
ใช่เหรอ มี impostor ด้วยเหรอเนี่ย แล้วที่เล่นเงียบๆแบบนี้แปลว่าอะไร คือกลัวอยู่หรือว่าไงคะ
เป็นคนยิง
ฮะ มีคนยิงเหรอ หลบเหรอ หมอบเหรอนั่นน่ะ
ใช่
เฮ้ย ยิงมาจากทางไหนอ่ะ
เคนแอบอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นหรอก
จริงหรือเปล่า
จริงนี่ไง ดูสิตรงนี้น่าจะว่าไม่มีใครเห็นนะ
แล้วจะหลบอย่างนี้อีกนานแค่ไหนอ่ะ
ไงค่อยๆ
โอ้ค่อยๆคลานไปซะด้วย
ฉันแอบที่ล้อรถน่าจะไม่เป็นไร ปุ้ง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 
ไหนอ่ะ
อันนี้เขาไม่เห็น
เขาไม่ยิงแล้วมั้ง และตัวเลขนับถอยหลังนี่คืออะไรอะครับ
ไม่รู้มั้งครับเวลา
เวลานับถอยหลังเพื่ออะไรอะ
เฮ้ย มีเสียงคนตาย
บ้านระเบิดหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่มันรางรถ รถดูเก่าๆเสียๆ
ดูเก่าๆเสียๆ
ที่เคนอยู่ในกล่อง ให้ไปอยู่ในกล่องดีกว่า ไปดูในกล่องดีกว่า ไม่น่า
ซ่อนทั้งเกมแล้วอย่างนี้จะเล่นสนุกยังไงอะครับ
อยู่ในกล่องดีกว่าไม่มีใครเห็น เฮ้ยมีคนยิงเหรอ
ซ่อนใครยังไม่รู้เลยเนี่ย
ก็ยังพอเตอร์ไง
Imposter ไม่ใช่ Among Us นะ เกมนี้นี่มันเกมอะไร Roblox นะ ยังไงเนี่ย เริ่มงงแล้วนะเกมเนี้ย
ไม่รู้ของใครเนี่ย เดี๋ยวตรงไหน ได้เห็นหัวแล้ว
เขาขึ้นว่าอะไรแม่อ่านไม่ทันเมื่อกี้ ต้องฝึกอ่านภาษาอังกฤษบ้างแล้วนะ เพราะว่าเล่นเกมแบบนี้ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ
หันหลัง
อะไรอ่ะ
ดูนะว่าใครจะเป็น impostor นะ
โอ้ยหลงเกมแล้ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ตกใจอะไรอ่ะ
เฮ้ยอีกเกือบโดนฆ่าแล้ว
โอ้ย มีคน defeated อ่ะ
แล้วว่าอะไร
มีคนถูกฆ่านี่
คนนี้อ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ หน้าที่โชว์ข้างล่างทั้งหมดนี่คือผู้เล่นในเกมนี้ตอนนี้ด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ คนนี้ก็โดนฆ่าแล้ว
เฮ้ย มีคนถูกฆ่า2คนแล้วว่ะ
อันนี้อยู่ในแต่ไม่ฆ่าข้างคนนะ
Exit open in 1 minute อ้าว ประตูทางออกจะเปิดภายใน1นาทีเขาบอก
นี่มาแล้ว
ประตูทางออกไปไหนอ่ะ หืม
ตรงไหนอ่ะ ทางไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนฆ่าแน่ๆเลย
ซ่อนอยู่ในกล่องอย่างนั้นไม่มีใครเห็นลูก
ไม่มี
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีใครเห็น แต่ว่าเห็นในมือ ยื่นออกมานิด เมื่อกี้ไม่ยื่นออกมาเลย เมื่อกี้ยื่นออกมานิดนึงนี่กล่องธรรมดา เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มี ในทะ จะบอกอะไรนะมีคนตายแค่หนึ่งคน
ตอนแรกตายสองแล้วไม่ใช่เหรอครับ
ตอนนี้ ไม่มี คนตายเพราะว่าเขาเลือก
ยังไง ยังไงยังไงยังไง
แข่งได้อ่ะ
นี่ไงเขาชี้ทางออก เร็วไปหาทางออกเร็ว เราต้องหนีแล้วเร็วไปตามทางลูกศร ออกจากกล่องก่อน ลูกศรชี้ไปทางขวา ชี้ไปทางขวาใช่ใช่ตามลูกศรสีเหลืองไป ไปเร็วไปเร็วโอ้ตามลูกศรสีเหลืองไป
ได้ไง
เร็วเร็วเร็วโอ้ยจะหมดเวลาภายใน16 15 14 13
เย้ เกือบไปเลย
เขาขึ้นว่า Kenji Channel Escape
ใช่ป่ะ
หนีออกมาได้แล้ว รอดแล้ว
ยูฮู เฮ้ยใจหาย
ใจหาย เล่นยังเล่นเป็นใจหายอะไร
กระโดดไง
ลุ้นเหรอ ลาวันรีซอล
ซอมบี้
เขาขึ้นว่า BUY buy ก็คือซื้อนะ ซื้อหรือเปล่า
แล้วซื้อซอมบี้เหรอ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยไม่ซื้ออีกอ่ะ
<laughs> เอากินก่อน
แล้วดาบนี้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ ใช้อะไรซื้อ
BUIY
BUY buy ซื้อ ใช้อะไรซื้ออ่ะ มีตังค์หรือเปล่าในเกมอ่ะ
มีตังค์อยู่ตั้ง30 บาท
30 บาท
แต่ว่าคนอื่นก็มีดาบอยู่แล้วซื้อดาบทำไม โครงกะโหลก เราบนกองไฟ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
น่ากลัว
อะไรนะกู
ต้องลงหนีข้าแน่ๆเล่นเกมมือดีกว่า ให้ที่ลุงต้อง ดูน่ากลัวน่ากลัว พ่อครับ
ครับ อะไรลูก
ทำให้มันด่านเลือก
เลือกด่านนะลูก
ด่านนี่ไงมาละ
ไหน พ่อช่วยดูนะ ปิดไปก่อนโอเค
นิด นี่ก็
เราเลือกด่านที่แบบว่าสนุกสนุกไหมอย่างเงี้ยไหมตำรวจจับผู้ร้ายอย่างเงี้ยเอาไหม
ไม่เอา กลัว
อืม คนเขานี่คิดเล่นอันไหนกันนะอุ้ยขายนี่ไหมพิซซ่า
แค่นะเป็นคนแขนใหญ่
คนแขนใหญ่ไปเลย อาร์มสตรองโอ้โห <laughs> Roblox มันเป็นเกมยังไงเนี่ยพ่อพยายามที่จะทำความเข้าใจมันอยู่นะลูก
พ่อฉันกดกากบาทไม่ได้ช่วย
ทำอะไรอ่ะลูกจะทำอะไรครับ
กันมันทำให้ตรงนี้หายไปอ่ะ
ไหน เซตเขาให้เซตก่อนใช่ไหม อ๋อ เราลองกดนี้สิ ไม่ใช่อ้าวหายไปแล้วเอ้า หัวหักแล้ว <laughs> ไหนลองกดยืนใหม่สิลูก
อ้าว
cancel cancel ก่อนอ่ะแล้วไหนลองยืนนี่มาแล้ว นี่มีมือสองข้างไว้ทำอะไรอ่ะ
โชคเหรอ
ไหนลองไปสิ ไม่เห็นมันชกเลย อ่ะสมมติอย่างเงี้ยกัน
<laughs>
อ๋อ เฮ้ยน้องเคนดูเขาทำอะไรเคนอ่ะเอ้า เขาต่อยได้ด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นี่ป่ะ นี่คืออะไรหรือเปล่าลูก
ต่อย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 
ไม่ใช่ นี่คือ1 2เซตนะเซต อันนี้อะไร custom appearance would you like to buy Robux โอเค ปิดไปเลย อ๋อไม่ใช่ไม่ได้เสียตังค์เสียตังค์ <laughs> ปิดก่อนนี่
เดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันทำเอง
เอ้ ย กดไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดอีกทีนึงเอานี่
อ้าว
ยังไงอ่ะยืน ไหนลอง
โค้งไงอ่ะ
อ๋ออันนี้มันกดอันนี้แล้วเราปิดไปก่อน ไป เฮ้ยมีคนมาฮึ ฮึ ฮึฮึ เดี๋ยวพ่อช่วยทำไงอ่ะ ฮึบ ทำไมกดไม่ได้อ่ะต้องซื้อก่อนเหรอ ต้องเหมือนน้องเคนไม่ได้ซื้อ ไหนลองไปที่กัน
เฮ้ยเมื่อกี้ได้แล้ว
ไหน นี่มันเสียง music อ่าฮะ เดี๋ยวดอน ก็อยากรู้ว่า
เมื่อกี้ฉันเหมื
coming soon อ๋อเมื่อกี้เคนต่อยได้แล้วเหรอ
อนกับต่อยได้ทีหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง เอา <laughs> แล้วเคนเดินนะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไง
<laughs> มายังไงเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้
เอา ยืนนี่ลูก ย่อย่อ เอา เอาย่อ
เฮ้ย
ย่อ
พ่อเงิน เฮ้ยนี่ไงเพิ่มความแข็งแรง
อ๋อเพิ่มความแข็งแรงเหรอลูก
เฮ้ย เมื่อกี้ฮุกได้
ฮุกฮุกฮุกอ๋อฮุกฮุกนี้อ๋อนี่ไง ฮุกฮุกอะไรเงี้ยอย่างงี้ได้ไหม เดี๋ยวลองนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไปดูคนดีกว่า ถ้าดูไม่ดีกว่าแล้วอ่ะ มา ได้
วิธีการแล้วน่ะ
เย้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 
อ้าว
เย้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 
ทำ
เย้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 
นี่อย่างนี้ ว้าว้าเอา ว้าว้าว้า ว้า ว้าเอา ว้าว้า เราเป็นอมตะว้าว้า มาแล้วว้า
ตลกกันได้แล้วว่า
เอา
อ้าว ไอ้เหี้ย ผมทำไมไม่ได้มาโทษครับผมมาหาของครับ บงปังเป้ง
ทำไมกดทำอะไรไม่ได้เลยเนาะฮะลูก
จริง
นี่คืออะไรเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนละมั้งเพราะว่า อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่าอันนี้คืออะไรมือซ้ายมือขวา ไหนลูกขอพ่อลองหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อันนี้มันคือกระโดดถ้าเกิดกดค้างก็คือกระโดดเนาะ อันนี้คือซูมเข้าซูมเข้าซูมออกนะ
เฮ้ยพ่อถ้ำขอลองเข้าไปดูในถ้ำหน่อยว่ามันมีอะไร
นี่นี่ไงอูว้าอูว้าอูว้าอูอูอู อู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 โอ้ยนี่ไงนี่ไงน้องเคนประกันรู้แล้วนี่ประกันทำให้ดู
อ้าว
ดูนะ เราจะซูมเข้ายังไงอะ
ซูมเข้าก็คือ
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวอ๋อพอ เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พออ่ะดูเดี๋ยวพ่อทำให้ดูพ่อทำให้ดูดูนะ ว้าวว้าวว้าวเอ้ยไงเห็นไหมพอการกดเย็บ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 อย่างเงี้ยว้าวว้าวว้าวอ้าฮ่าเสร็จพอกันหมดเลย ว้าวว้าวอ้าฮ่า
และเก็บเพชรสิพ่อเก็บเพชรสิทำไมไม่เก็บเพชรล่ะ
ว้า วว้า ว้า เก็บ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 ว้าเอา ว้าว้าว้าเอา นี่ไงเสร็จแล้วเคนก็กดตรงนี้ลูกกดเย็บเย็บอ่ะกดข้างนอกไม่ใช่ ไม่ใช่กดตรงนี้กดตรงนี้เลย นี่เห็นไหมมันจะต่อยอ้วอ้ว อันนี้คือต่อยอันนี้คือจับ จับจับจับ พ่อคิดว่าเกมแบบนี้นะมันก็ได้ฝึกการ ช่างสังเกตนี่โตไปนะสมมติว่าน้องเคนต้องเป็นคนที่แบบมาดีไซน์อะไรที่พวกแบบว่าแอปพลิเคชันเคนจะเห็นว่าลักษณะการจัดวางเกมมันจะมีลักษณะแบบนี้นะ หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่า user interface นะลูก
ไปดีกว่า
ก็คือว่าเราอะต้องดูนะว่าเขาจัดวางยังไงนะอันนี้รูปตะกร้าอย่างนี้คือซื้อของรูปเฟืองอย่างนี้นะคือตั้งค่าเห็นไหมมันจะมีอะไรที่แบบว่าเป็น in general อะลูกก็คือเป็นแบบว่าทั่วๆไปเขาใช้กันน่ะ อ้าวมืดเลย เฮ้ยมีคนอยู่เปล่าลูกเมื่อกี้แป๊บๆเฮ้ยมีตัวอะไรอยู่นะ เมื่อกี้มีตัวอะไรอยู่นะ มาแล้ว
มันจบ
นะพ่อช่วยพ่อช่วย พ่อช่วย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  ว้าว้า ว้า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  เก็บเพชรได้หมดเลย ว้าว้าว้าไอ้พักกวาดเรียบว้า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  ว้า
อะไรกันนั่ง
เก้าอี้จับเก้าอี้มาเลยไหนเราแล้วเราใช้เราใช้มือนี้ได้ไหม เอาใจเย็นใจเย็นต้องลุกก่อนลุกลุกแล้วก็กดเย็บๆตรงนี้ ที่ประตูก่อนใจเย็นต้องสติ เดี๋ยวกรีดร้องไม่ช่วยอะไร นี่เห็นไหมดูเพราะการเห็นไหมตั้งปุ๊บหลบเออล้มปุ๊บกดรีบลุกว้าว้าว้านี่เสร็จพ่อเดี๋ยวพ่อจะทำอะไรดู
นอนให้เหมือนตายไงนอนให้เหมือนตาย
มาแล้วอ่าฮะเดี๋ยวพ่อการจะหยิบเก้าอี้ดูนะ โอ้นี่ไงเราเปลี่ยนเก้าอี้ได้ดูนะ นี่เราเปลี่ยนท่าแล้วเปลี่ยนเป็นท่ามือหยิบเห็นไหม อุ้ยอ่ะ เอาใหม่ลุกขึ้นมาหยิบเก้าอี้เฮ้ยเอาใหม่เฮ้ย เอาใหม่ เฮ้ยเก้าอี้หายโอ้ยกระเด็นไปไกล
นี่ไง
นี่นะเบอร์หนึ่งนี่คือหยิบของเลยเห็นปะ ไม่โดนไม่โดนเอาใหม่ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งดิเบอร์หนึ่งนะเดี๋ยวเราจะหยิบเก้าอี้ไปปาเขาเดี๋ยวพ่อกันจะทำให้ดูนะว่าปาไงดูนะหยิบกดหยิบก่อนกดตรงว่างๆเนี่ยหยิบ ไปใกล้หยิบ เมื่อกี้ไปไหนละ นี่ไงดูนะ เอ้ยเกือบโดน
เดี๋ยวเคนช่วยบีบเก้าอี้
แล้วกระโดดหนีกระโดดหนีว้าว้า
เดี๋ยวเคนช่วย เดี๋ยวเคนช่วยบีบเก้าอี้อ้าวอ้าว
ว้า เอา สตรีมเมอร์น้อยกินนะครับ ปากอ้าด้วยครับ เอา เอา กินอันนั้นแล้วก็ต้องกินเนื้อด้วยครับ น้องเคนจะหมดเวลาแล้วนะครับ
อืม
5 นาทีสุดท้ายแล้วนะครับลูก
อืม โอ้เร็วยัง
เวลาเราเล่นอะไรสนุกสนุกเวลาก็จะผ่านไปเร็วอย่างนี้แหละครับลูก เดี๋ยวอันแน่อันแน่นี่เอาหิ้วเก้าอี้ไปไหนเนี่ยคนเนี้ย
ทำไมเราไม่ฆ่าคนเนี่ย
ไม่ค่าหรอกเขาเรียกว่าเล่นกันหยอกหยอก
เล่นกัน
คนเมื่อกี้ไง
เรื่องนี้มีศัตรูไหม
ไม่มีหรอกเอาเก้าอี้เข้ามาได้ไงเนี่ยประตูเล็กนิดเดียวฮะ
เดี๋ยวนี้พุ่งขึ้นมา
อ๋อ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเราลองไปหาเกมแบบว่าฝึกสมองประลองปัญญาอย่างเช่นเกมเตอร์ติดดีไหม ลองไหมฝึกเกมเตอร์ติดเอาไหม
แต่เมื่อกี้เคนเดินกับวี่เป็นบน
วันพรุ่งนี้เป็นวันเป็นเกมเตอร์ติดดีไหมลูก เหลืออีก1 นาทีสุดท้ายโอ้ย
โอ้โหเบอร์ระเบิดได้เพชรเพชร
ได้เพชรได้เพชรเพชรเอาไปทำอะไรไม่รู้เลยได้เพชรได้เพชรดีใจแล้ว
เฮ้ยเนี่ยเพชรเพชร
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วปาใส่เขาเลย เอ้ยไม่โดน
ดูเก้าอี้ก่อน
นั่นแน่เดี๋ยวนี้หยิบปลาไปแล้วนะ
ไป
เข้าไปใกล้ๆสิครับ นู่นนู่นทางซ้ายเห็นป่ะเขากำลังต่อสู้กันอยู่ อ้าว
กันไปทะลุบ้านแล้ว
น้องเคนครับหมดเวลาแล้วลูก
คนดูเขาก็อยากดูต่ออยู่แล้ว
ไม่มีใครดูแล้ว
ทำไมไม่มีใครดูอ่ะ
ก็เขาไปนอนกันหมดแล้วได้เวลาเด็กๆนอนแล้ว อ้าวผู้ชมอะไรนะครับน้องเคนไปนอนได้แล้วครับผู้ชมบอกหมดเวลาแล้วครับ
เอาไปเลย บ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
<laughs> ครับ เก่งมากครับลูกรู้เวลานะโอเคอย่างเงี้ยดีมาก ฝึกวินัยนะครับเล่นเกมก็อย่าให้เกมเล่นเราเนาะ
แม่ครับ